นี่ครับพี่น้องในตำแหน่งกลางห่วงใส่ล่ะ บ่าวไก่ก็จะใส่นี่อันนี้เป็นแกหน้าบ่าวไก่เอง ฝากจากหันไปบ่าวไก่ก็สิพาพี่น้องไปใส่น้ำทางข้างทางไปสั่น บอนแมคโครเขาจะจุก มันแกหน้าบ่าวไก่เด้อครับนี่เด้อ บ่แม่นบ่าวไก่ไปขวดหน้าผู้อื่นเด้อครับ ถ้าไปขวดหน้าผู้อื่นเฮาก็บอกเพิ่น ก็ใส่แงบใส่หยังไปสั่นแหละ นี่ ข้างหน้าเฮา ข้างหน้าก็เฮ็ดศิลาน แล้วก็จักหน่อย นี่ครับพี่น้องผม พ่อซ้ำนี่ อย่าไปเฮ็ดหยังหลาย นี่ครับ อุปกรณ์เฮา จุ่มจักหน่อย อุปกรณ์ตัว ขาดบ่ได้ เหยื่อสูตรเด็ด พอหลังจากได้เหยื่อสูตรได้ก็ต่วยเลยครับพี่น้องผม ต่วยเลย ต่วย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 แบบนี้ละ โพะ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 ไว้ ซิดให้ความหอมออก อืม ซิดคือเอาความหอม ฝังไว้เลยครับบัดนี้ จะลืมว่าเอาทางง่ายนี่ขึ้นนะครับเด้อ คันเอาทาง อันนั้นขึ้นแล้วนี่ครับ ถมครับถม เอาหญ้าปกข้างหน้าเล็กน้อยครับ หญ้าปกใส่ปลายง่า เล็กน้อย มันจังบ่เต้นขึ้นมาเล่นทั้งหลัง คันทางบ่ปก กบมันขึ้นมาทางหลังครับมันเล่นน้ำมันนี่ มันนั่นเขา นะ ถ้ามันมีให้ก็ต้องเขาคันบ่มี ก็อาจจะแกล้งแค้นทางปืนครับ นี่ครับนี่ บ่าวไก่ก็ได้ฟังแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูแมงวันหอมลายบินแพงๆ ตัวกบขอขวดครับ อ่ามาลุ้นกันมื้ออื่น อ่าเดี๋ยวจังไดบ่าวไก่ก็ขอ อนุญาต ใส่ซะก่อนครับพี่น้องมัน จังบ่ได้รับ จ้าเวลาพี่น้องรับชมเนาะครับเนาะ นี่ยังอีกไปครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจังไดก็บ่าวไก่สิไปเลาะใส่ซะก่อนมื้ออื่นเช้าจังถาติดตามรับชมไปนำบ่าวไก่ครับว่าจะมีโตเข้าขวดเฮาบ่ ไปครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีกันตอนเช้าพี่น้องผม ได้เวลา ไปเบิ่งกบเข้าขวดก่อนพี่น้องผมนี่หลังแรก บ่าวไก่ใส่ไว้นี่ พาพี่น้องเลาะยามเบิ่ง สิมีบ่ มาลุ้นหลังแรกนำกันครับ มีเขาพอโตอยู่บ่หลังนี่ มีกี่ดีครับพี่น้องบ่มีกบบ่จัก บ่ดีนพ่อเม็ด กับปูครับ ปูเขาตัวหนึ่ง ใต้ขวกๆด้วย นะมือนี้บ่าวไก่สิเก็บใส่ ถุงดะ จังไปเอาออกดุดเจียงไปครับติดตามกันอีก หลังแรกกับบ่มันนะพี่น้องเบิดกบบ่จักบ่มีกบเบิ่งหลังที่สองครับหลังนี้อีกบ่ อ้าว หลังนี้มีดินครับ หลังนี้มีดินดอกๆเลย หลังนี้โดนครับ โดนนักตัว ไม่ใช่สิตัวหนึ่งครับพี่น้องผม มารุ่นกันดูจักตัว กบหน่อยตัวนึงครับหลัง หลังนี้มันตัวนึง นะบอกไก่เสียวใส่นี่เลยครับ หลังแรกเลยปูตัวหนึ่ง หลังสองเลยกบตัวหนึ่ง ไป ตุ่นน้ำเบาไก่วีครับ ดุนกันอีกครับ ตัวกบเขาขวดพี่น้องกบทางบ้านเบาไก่ก็อึดอยู่ มิดจีดีพี่น้องหลังนี่ บกุกบกิกเลย ยังดำๆอยู่ข้างใน นี่ขี้ดินบ่ คือบ่ดินเถอะนะ นี่ขี้ดินบ่พี่น้อง นี่คือบ่ดิน เอากบครับพี่น้อง โอ้ยกบอยู่ครับกบอยู่ บ่ดินเลยครับนี่ตัวนี้ ว่าสิบ่ถือครับพี่น้องคือจะเห็นเห็นดำๆแต่มันบ่ดินนะครับเสียดเสยตัวกบเข้าขวด หลังที่สามก็ได้ตัวนึงครับ มาลุ้นหลังที่สี่กันครับพี่น้องผม หึ ยังขวกขวก หึบ่กบกับปูละ มีขวกขวกอยู่ครับ นี่บ่ไปหลังครับพี่น้องผม เจอหนึ่งตัวครับ อีกตัวหนึ่งครับ หลังที่สี่ถือหลังละตัวพี่น้อง กบกับบ้านไหนไงกบบ้านเอาไก่ก็อึดอยู่ครับ หลังที่สี่อีกหนึ่งตัว ห่วยได้หลังละตัวท่อนบ่ หลังเงียบเคลื่อนน้ำพี่น้องผม น้ำรักนี่จาก หึ มีอย่างมองหันคือจัง คือยังรอบๆอ้าวกบตัวนึงครับ นี่ตัวนึงครับพี่น้องไงของเป้งยังอยู่นี่ กันใส่ได้ลอยมันบ่ค่อยถือเด้พี่น้องผม บ่ไก่ขวดลงบ่ได้มองนี่มันเป็นขี้ดินเออเป็นขี้ดินเป็นขี้หิน มีแต่หินนะครับนี่ หนึ่งแต้ม ขวดที่หา ขวดที่หกอยู่นี่ครับเบิ่งจิตพี่น้องมันเขินน้ำน้ำรักนี่จาก น้ำบกครับ น้ำบกนี่จากเพิ่น มีตัวอยู่บ่ คือจังคอกแดกคอกแดกอยู่นี่อยู่ เห็นตัวหนึ่งครับ อืมอีกตัวอีกตัวหนึ่งครับ อีกหลังละตัว กบบ่หลาย ยามแง่มาหกหลัง กบหาตัวปูตัวหนึ่ง เบื้องหลังที่เจ็ดกันครับ หลังที่เจ็ดจะมีตัวบ่นอ ดังคุรุกทางหลังหรือดังคุรุกทางหน้าเนาะ หึหึ มีตัวครับมีตัว มีตัวอยู่ครับ นั่นนั่น นั่น มันสองครับหลังนี่ หลังนี่สองครับ เห็นสองตัวหลังนี่ นี่หลังนี่สองตัวครับ เอวเปียวอันเอวจักจัน ได้สองครับหลังนี่ หลังนี่ก็น้ำรักนี่จากอีกแล้วพี่น้องผมพูดอะ แห้งแก่เด้ห้อยกบครับ ห้อยกบ แต่วันแห้งแก่เด้ มาลุ้นเบิ่ง น้ำแห้งๆสิลงมีเขาจักตัวบ่ มันบ่ค่อยหมุนเลยครับคันน้ำแห้ง กบนี่ นั่น หึยังกรุบกรุบอยู่ใน ล่างมันก่อน ได้ปูตัวหนึ่งครับ ลุงอุดมาถาม ปูหนึ่งตัว มาดุดหลังที่เก่าก็เบาไกลมีสักตัวอยู่ว่าหลังนี่ก็เลยหลังของหันถือปูตัวหนึ่ง หลังนี่ก็มิดจีดี หึ มีตัวครับ ตัวนี้หลังที่เก่าพี่น้องผม เอาสองตัวครับ สองตัวครับ หลังที่เก้าถึงสองตัวไปทดแทนหลังที่แปดหลังที่แปดได้ปูตัวหนึ่ง โดนสองครับ มาลุ้นหลังที่สิบครับผมโอ้ยมีแต่ห้อยปูพี่น้องผมพูดนะเป็นมุนๆอยู่ มีแต่ห้อยปู อ่ะจังไรก็มาลุ้นมั้งครับ ว่าจะมีตัวไหม หลังที่เก้าหลังที่สิบพี่น้องพี่น้องเนาะ ว่าใครก็ลงหนาลงดังล่ะ นี่จีดีหลังนี่ ปูมาวน หน่าดีดี นี่จะห้อยปู ปูเขาครับ น้องปูเขา ปูตัวใหญ่เขากันปูตัวน้อยเขากบสิเขาอยู่พี่น้องผม อันปูตัวใหญ่เขากบบ่เขายัน ปูไปกัดหัวมัน แต่ว่าขั้นกบเขาก่อนกับปูแมนอยู่อันนี้ปูเขาก่อน อืม ปูก็เอา ไปลุ้นกันดีครับ ลุ้นเมืองหลังที่สิบเอ็ดสิแก่ แขนได้บ่ เงียบกี่ดี แบบได้ปะ ปูอีกเดียวครับพี่น้องผมพุ่น น้ำปีปีอยู่ไหนพุ่น เอาถ้าปูต้องกบครับบัน ปู ปูสองตัวกบตัวหนึ่ง บวกในกบโอดปูหลายเว้ย อืมเขาหนีบดากเอา <laughs> นี่เขาทั้งปูทั้งกบเลยหลังนี่ หลังสิบเอ็ดว่ะพี่น้องแม่นแน่นอน <laughs> ลงหน้าลงหลัง นี่ก็ หืม นี่ตัวครับได้ยินเสียงเลย หลังนี่ หลังนี้ได้ยินเสียงกรุบกรุบกรุบครับ ตัวนึงครับหลังนี่ หนึ่งแต้ม ล้างมันครับ ขั้นห้าล้างเนี่ยขั้นบ่ปิด งานไว้นำนี่สวนดอกเลยพี่น้อง งาน มาลุ้นเบื้องหลังนี่น้ำเบาไก่ครับ หลังที่เท่าใดล่ะพี่น้อง <laughs> หลังที่สิบสองบ่หรือสิบสามสิบสามมาจากพี่น้องผม นี่บ่เอามิดกี่ดีหมอนี่ หืมหืม หืม เห็นนะครับนี่เห็นนั่งจูคูเลยพี่น้อง นั่งจูคูเลยครับ จักตัว สองครับสองสอง สองครับ อืม ตัวใหญ่ครับสองตัวนี่ คุณ สองตัว เดี๋ยวบอกไก่ไปล้างก่อนถ่ายรับชมกันดีครับ สองตัวครับ
ตัวบักเอฟเลยครับ มาลุ้นเบื้องหลังนี้อีกครับ มีบ่ น้ำติงๆอยู่ครับน้ำติงๆอยู่ ปื้อ <laughs> พี่น้องผมดังเข่าเมาอยู่ไหนพี่ ได้รุ่นนะครับ นั่งเข่าเมาเลย จักโถรุ่นกันเบิ่ง โอ้ยเข่าไปไหนยังไง เดี๋ยวว่าไก่สิเวลาให้เบิ่งครับพี่น้อง เข่าไปไหนยังไงนั่งเข่าเมาบ่ไงพี่น้องผม แบบง่ายครบตัวนี้ สามครับพี่น้อง หลังนี่อัดสามครับ อัดสามกำลังนี่ อัดเข้าไปสามหมอนี่นั่งเข้าเมาเต็มกระโบกเลย มันเข้าไปได้ยังไงของมันวะ สามแต้มครับหลังนี่ นั่งโขกหมอเต็มขวดอาญะ <laughs> ตัวใหญ่หลายเต็มขวดเลยพี่น้องนั่งโจโฮเลยพุ่นละ <laughs> ไปครับไปยามมึงอีก หลุดมึงหลังอีกครับสิมีจักตัวบ่ หลังคือมิดจีดี มิดจีดีพี่น้องผม หลัง มิดเลย เอา บ่ถือจักตัวหลังนี่บ่อายหมู่แน่บ่ บ่ถือจักตัวครับ เรือหลังสุดท้ายท้ายสุดครับ มาลุ้นเบิ่ง หลังสุดท้ายสิมานบ่ จะมีอะไรบ้างไหมเนาะ เว้ย
ห่วยหลังสุดท้ายก็สิเตียว ก็มีหยังดอกเนี่ยนี่พี่น้องผม ลุ้นครับ แม่นอีหลีครับพี่น้องเอาบวกนี่สองหลังซ้อนครับ มันมีหยังเลยบวกสงสัยบ่มีกบครับ นี่ครับนี่ บวกนี่ หลัง หลังนั้นอยู่หันกับบ่ถือกหลังสุดท้ายนี่กับบ่ถือกครับ บ่มีอะไรถือก <coughs> ล้างขวดก่อนครับ นะได้เก็บมาเบิดแล้วครับ เดี๋ยวจัง ไปนับเบิ่งกัน ว่าสิได้จักตัวตอนไปแกะออกเนาะครับเนาะ คลิปนี้อาจสิยาวแน่เด้อพี่น้องพาพี่น้องลุ้นมามันก็หลายหลังนะครับ มันก็ถือกู้หลังอยู่พี่น้องหันหลังละตัว มีหลังจากหลังได้สองตัวแล้วก็มีหลังอีกหลังหนึ่งได้สามครับพี่น้องผม อ่าไปลุ้นครับหมอนี่นั่งเข่าเมาเหลืองอุยหุยเลยนี่ มันสักคือเขากบเลี้ยงอย่างหมอนี่ นั่งโจโคอยู่ครับนี่ ไปครับถ้าติดตามกันอีก ครับผมสรุปรายได้ครับ มาห่อนี่เพิ่น เอาออกเรียบร้อยครับ กบเบาไก่พี่น้องผม <laughs> กบเบาไก่กบเบาไก่กบแอบๆครับ
ใครว่าจะใครในพี่
นี่ครับกบงามๆเลยพี่น้องผม
ต้อง
ปูก็มีกบก็มี
หนาใสๆใหม่ๆ
สวยๆครับ เอาออกจากขวดเรียบร้อยครับ
ว่าท่านได้ฮอดดอก
เออสวยงามครับสวยงาม ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณ
บ่เอาเน่า
พ่อแม่เอื้อไอไส้ยิ่งสุขุสุขคนครับที่เขามาติดตามรับชม เป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่ครับผมสำหรับคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องเพจหยังไปหาหยังฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่เด้อครับพี่น้องผมมื้อนี้ตัวกบเข้าขวดก็มีอยู่ครับกับพ่อได้กบอยู่ จะได้ยังถ่ายติดตามรับชมกันอีกเทื่อนึงครับผม
จะพี่ยังได้กินนี่โคตรยังได้กิน